ใครที่เคยดูคลิปของพี่อ้อเนี่ย ก็จะจำได้นะคะว่า ผักปลังสองกระถางนี้พี่อ้อได้ตัดจนสั้นกุดหมดเลยนะคะ ก็ตัดไปเมื่อประมาณสัก ครึ่งเดือนนะคะ ก็ประมาณสัก2 สัปดาห์ได้แล้วนะ ตอนนี้เขาก็มีการ แตกยอดออกมาใหม่นะ ยาวมากเลยค่ะ เดี๋ยวพี่อ้อก็จะเอายอดของเขาเนี่ย ไปพันไว้บนค้างนะคะ เพื่อที่จะให้เขาเลื้อยขึ้นไปข้างบนนะ เดี๋ยวพี่อ้อก็จะเอายอดเขานี่แหละค่ะ พันขึ้นไปบนค้างนะ คราวที่แล้วพี่อ้อก็ได้ทดลองนะคะ ทดลองให้เขาเลื้อยขึ้นไปบนค้างค่ะ ปรากฏว่ายิ่งเลื้อยไกลยอดยิ่งอวบนะคะ ซึ่งตอนแรกที่พี่อ้อไม่ได้ให้เขาเลื้อยเนี่ย เพราะว่าพี่อ้อเข้าใจผิดค่ะว่า ถ้าเขายอดสั้นๆแล้วเนี่ยยอดเขาก็จะอวบใช่ไหมคะ แต่ปรากฏว่ายิ่งเลื้อยไปไกลๆเนี่ยก็อวบนะคะ ไม่ใช่ไม่อวบนะ แล้วแถมมีใบให้เรากินอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ซึ่งดีกว่าที่จะให้เขาเป็นยอดสั้นๆนะ ยอดยาวนะคะ น่าจะดีกว่านะ ได้ทั้งใบได้ทั้งยอดนะคะ ผักปลังก็เป็นผักที่มีประโยชน์นะ ปลูกไว้ก็ดีค่ะ นอกจากที่เราจะเอามาผัดน้ำมันหอยแล้ว ก็ยังเอามาทำแกงอ่อมได้นะคะ เป็นผักที่ ดีต่อกระเพาะเราด้วยนะคะ ช่วยเคลือบกระเพาะด้วยนะ เพราะว่าเขาจะมีเมือกค่ะ จะมีเมือกลื่นๆนะคะ แต่บางคนก็อาจจะไม่ชอบรสชาตินะ <laughs> ก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนนะ เดี๋ยวพี่อ้อก็จะเอาไปพันนะคะ พันบนค้าง พอเราช่วยเขาพันแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะยึดเกาะเองค่ะ ทีนี้เขาก็จะยืดตัวนะ ช่วยเขานิดนึงแล้วก็อีกหน่อยเขาก็จะพันขึ้นไปเองนะ แล้วเดี๋ยวอีกไม่กี่วันพี่อ้อก็จะได้เวลามาตัดเขาอีกแล้วนะคะ <laughs> ปลูกผักปลังเนี่ยเป็นการปลูกที่ง่ายมากๆนะคะ แล้วก็ไม่ต้องดูแลมากมายนะ เป็นผักที่ขึ้นง่ายมากเลยนะคะ เขาแตกยอดได้เร็วมากนะคะ แล้วก็ ยอดเนี่ยยาวมากนะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะขึ้นไป นู่นแหละค่ะ บนค้างนู่นเลยนะคะ แล้วยังไงพี่อ้อก็จะมาอัปเดตให้ชมอีกรอบนะคะ